I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work.
ทีมทีม
เออ
ชอบเวลาที่อยู่กับเธอเอ้ยขอลองขับได้ปะมากูขับเองกูอยากรู้
จริงนะ
พี่โกงจัดพี่ตอนเนี้ยดีจัด
ยังไม่ได้ขับเลยธรรมดา ที่ไหนที่ไหนไปรับที่ไหน
โอเค
ไปรับที่เก็บโอเปียม
เออไอทีม
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้กูกูให้ให้คนมาส่งอ่ะแล้วพี่ดูไว้เขาบอกว่าให้เขาให้แต่ กูจะพูดยังไงดีวะ กูให้ให้ บี เค บี มาส่งใช่ปะ แล้วเขาคิดว่ากูให้เขาไปช่วยเก็บ แล้วเขาก็แทง
ฮะ
แจกแล้วเนี่ยแจก
ยังไงวะ
คือผมอ่ะผมอะให้ให้คนคุยผมมาส่งไปพี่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 
แล้วไอ้ระเบิดไปยัง
ส่งที่นู่นใช่ปะที่เก็บ
เออเลยแล้วเขาก็ขับรถไปแล้วเขาพี่เขาเปิด shouting และที่รักเขาไม่ได้ยิน ที่รักเขาก็ขี่ไปเลย
อันนี้มึงมึงน่าจะผิดตรงที่ว่ามึงเอาคนนอกอะไปเข้าไปในจุดเขา
ไม่ไม่ส่งแค่ตรงไอ้นี่ไว้จอดรถแล้วก็อันนี้เลยแล้วเขาก็ขับออกไปไง
ใช่แต่ว่ามึงเข้าใจป่ะว่ามันเป็นในจุดที่เขาดูแลไง
แต่เขาไม่ได้แทงกูเขาแทงคนนั้นอะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขารอคุยมึงไปคุยให้หน่อยดิ
อืม
กูก็บอกแล้วว่า เขาอ่ะไม่ได้มาเก็บเขาแค่ยืมรถเขาจะไปกูจะให้เขาไปจบแคปให้
ที่โคตรแรงเลยว่ะสัตว์คมดะ
ไหนซีน
ยังไม่ถึง
อะไรข้างหน้า
เลยไอ้โง่
เออเลยเลยแล้วพี่
อ๋อกูไม่เห็นรถอุ้ยเชี่ยแรงจัดอะคมดะ
กลับมาโกงอีกแล้วอ่ะ เนี่ย
คุยกับเขาเลยก็ได้
เออคุยคุยเลยก็ได้มัน
นี่ครับพี่
เฮ้ยขอบคุณพี่บูครับห้าสิบห้าบิตขอบคุณครับ
คุยเรื่องเมื่อกี้ครับเห็นว่าน้อง
ไม่มันไม่ใช่เว้ยมึงไม่ต้องมาโกหกกูหรอกมึงไม่ได้เทคที่กูจะไม่มองภาพไม่ออกมึงพาผู้หญิงมาเก็บด้วยแล้วมึงจะกลับไงมึงมามึงมารถไหนตอนแรกอ่ะ
ไม่ไม่ ผมให้พี่มาส่งก็ได้ครับพี่ผมอยู่เป็น
อ่ะตอนแรกบอกพี่มาไม่
ขอบคุณอีกสามสิบห้าบิตครับผมครับ
ตอนแรกบอกให้ผู้หญิงมาส่งเอาไง
ให้ผู้หญิงมาส่งครับพี่แล้วเขาจะเอารถผมไปจบแคปครับพี่
อ่ะ แล้วไง ไงต่อแล้วทำไมเรียกมึงแล้ววิ่งหนีกันหมดเลยอ่ะ
ผมไม่ได้วิ่งครับผมก็ยืนอยู่นะพี่
ผู้หญิงก็วิ่งยางก็แตกบอกไม่ได้ยิงบอกยางไม่แตก
อันนี้ผมไม่รู้ครับพี่เขาไม่ได้ยิงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ไม่ได้โง่นะเว้ยมาเก็บด้วยกันก็บอกมาเก็บด้วยกันดิ
ไม่ไม่ได้เก็บจริงๆครับพี่เขาไม่กล้าเก็บอยู่แล้วครับพี่
คุยกันดิ รถมันจอดสักพักแล้วขับมา
ผมเพิ่งผมเพิ่งขับมาจริงครับพี่แล้วผมก็จอด
จอดไม่ใช่หรอ
แล้วเขาก็จะให้ผมผมจะให้เขาไปจอดจบแคปตรงนี้ครับพี่
ทำไมทีมเด็กพวกเนี้ย
หยาบแล้วไง
ตอนเรียกหนีอ่ะขับรถหนีอ่ะยังไงอ่ะ
พี่
ยิงยางก็ยิงไปแล้วก็ยังไม่รู้สึกตัวว่ายางแตกอ่ะยังไงอ่ะ ต้องให้คิดยังไงแล้วก่อนจะกลับมายางก็ไม่แตกละคือไงซ่อมเก็บของหรือว่าไง
ไม่ผมให้ถ่ายถ่ายรถได้เลยครับพี่
ไม่ดู ไม่ใช่อ่ะบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ไอ้แก๊งอะไรนะ บี เค บี ป่ะ
ใช่เขาอยู่ บี เค บี
แล้ว บี เค บี ไม่ได้จ่ายค่านี่
ไม่เขาไม่กล้าเก็บเขาไม่กล้าเก็บอยู่แล้ว
ไม่ไม่ได้จ่ายใช่ไหม ถ้างั้นอ่ะมึงก็ผิดตั้งแต่เข้ามาที่จุดแล้ว
อืม
รถมาจอดสักพักแล้วด้วยไงประเด็นอ่ะแล้วเรียกก็ชาวติ้งเรียกอ่ะก็ก็ขับรถหนียิงยางก็ก็แตกก็ขับรถหนีอีกก็ปล่อยอ่ะบอกอ่ะ ชื่ออะไรเราชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อต้าครับพี่
เออบอกให้เรียกมาแล้วกว่าจะมา
ครับพี่
พอมาแล้วสภาพใหม่กิ๊บยางไม่แตกคืออะไร เฮ้ยไม่โง่นะเว้ยแตกคือแตกดีโกหกเพื่ออะไร
อันนี้ ไม่อันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับพี่ผมไม่รู้ว่าเขาไปส่องหรือเปล่าครับพี่ผมผมเห็นอยู่ครับ
ก็เนี่ยพูดให้ฟังอยู่ไหมว่ายิงยางแตกไง เมื่อกี้ได้ยินที่ผิงพูดเปล่าพูดอะไร
ได้ยินครับพี่
ก็บอกไม่แตกคืออะไรอ่ะ
ครับ
กูงงเลย
โกหกอ่ะนี่คือนี่คือโกหกใช่ปะ
กูกูไปอยู่ไหนมาทำไมกูไม่รู้เรื่องวะ
ไม่แต่อันนี้ผมผมไม่ได้เอาเขามาเก็บจริงๆครับพี่อันนี้พูดจริงๆครับผมไม่ได้โกหกครับอันนี้พูดจริงๆเลยครับ เพราะผมใช้เขาไปจกแคปกับกัญชาให้ครับ ทีม
อืม
คิดว่าเมืองแตก
เมื่อกี้แกล้งเลย บี เคบี
บี เคบีครับพี่ใช่ครับพี่
เหรอ เต็มเอาเพิ่มปะ บี เค บี ไม่มาเก็บเลย
อะไรนะครับพี่
ไอเต็มว่าไง
ต้องหรอก ให้ของพีจีพอละ
ขอขอโทษครับพี่ ผมให้เขามาส่งจริงครับพี่ ขอโทษนะครับ
งั้นก็ไปเก็บแล้วกัน
ครับพี่
ถือว่ารอบนี้ไม่เห็นแล้วกันแต่ไม่เชื่อหรอกว่ามันมาแค่แค่เนี้ยไม่ได้โง่เว้ย
ขอโทษครับพี่
ทีหลังมามาจุดเดียวคนอื่นมาเว้ย
เรา
ได้ได้เลย ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่เจขอโทษครับพี่เห็ดขอโทษ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
เมื่อกี้แกงนะแกง
ครับ
เจอกันทีมน้องเจอกัน
บีเคบีใช่ปะ
ขอบคุณครับ
ครับพี่
บี เค บี ใช่ไหมแกงเมื่อกี้พี่
ใช่ครับพี่ แต่ผมให้เขามาส่งจริงนะพี่
เอ่อเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเว้ย แล้วถึงถึงว่าถึงว่ามาส่งอ่ะถึงว่าแบบพอยแค่มาส่งมันก็ผิด เพราะว่า
อืม
บี เค บีไม่ได้จ่ายไงมึงเข้าใจปะ
เพราะว่า
แต่แต่กูเคยอ่ะเคยชวนเขามาเก็บแล้วกูคิดว่าเขาแบบว่านี่เขาจ่ายแต่เขาบอกว่าเขาไม่กล้าเก็บ
เหมือนรอบที่แล้วที่รอบที่แล้วเราก็ไม่ได้เก็บแต่เราก็โดนนะพี่เข้าใจปะ
ใช่เหรอโดนอ่ะ
ไม่เป็นไรเว้ยคือเดี๋ยว
ไม่เราไปแล้วเราไปแล้วเรามาเจอจุดเฉย
กำชับอีกทีเลยมึงกำชับอีกทีเลยเรื่องนี้อย่าให้เกิดอีก
รอบที่แล้วเรามาเจอจุด
โอเคขอโทษเลยพี่ผมไม่
ๆเออไม่เป็นไร
มาส่งเฉยเว้ย
โอ้โห
อันนี้มันก็ก็เหมือนอยู่แถวจุดแล้วอ่ะพี่อันเนี้ย เราจะ
คือคืออ่ะกูเห็นเขาแล้วเว้ยกูเห็นดูที่ดูไว้ใช่ปะกูเห็นปุ๊บกูก็จอดแล้วกูจะให้เขา ลงมาสักใช่ปะ แล้วเขาก็จะไป แล้วเขาก็เดินมาเดินมาปุ๊บแล้วเขาเขาก็ตะโกนเหมือนเขาไม่ได้ยินมั้ง แล้วเขาก็ขับไปเลยแล้วเขาก็ยิงยางไปล้อหนึ่ง
ยังไง กำชับแก๊งเราอีกอีกรอบด้วย
ประกาศให้
เป็นอะไรกันเนี่ย
เธอชอบฉันหรือเธออัธยาศัยดี
อืมจะมีความสุขไง กูไปปั๊บกูเครียดปุ๊บเลยเมื่อกี้
พร้อมมา
โอ้โห น้องไก่ ไอ้เชี่ยเรียกแต่ชื่อนี้นะ เอาจริง ชื่อฮังเลครับฮัลโหล
เขาเรียกมึงอ่ะ
เขาเรียกมึงหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยตะปูน
เพราะมันต้องทะเลาะกัน มึงมีมาวุธอะแทงแม่ง
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก ต้องโดนสะกดให้เยี่ยม นั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันเปลี่ยน เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ค่ะหนุ่มถามสล็อตตามสล็อตนะ
เข้ามาหาเงินส่งแก๊งออกประเทศ
พี่มาเลยคนแรกมาวิเลยโอ้โหใช่เหรอ
เร็วทีมเร็ว
เออทีมเป็นคนแรกเลยไป นี่นี่ไงข้างหลังมันเป็นป้ายบีจีอ่ะ
อะไรทางนั้นย้อนสอนย้อนแสงอะไรนี่
ไม่มีเกลนี่ไงหน้าบ้านมันมีป้ายบีจีด้วยเนี่ย ทุกคน สามสี่อือสวัสดีนะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านบีจีนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาสัม
โซเชียลแคมอ่ะ
ไอสัตว์อย่ามาเข้ากล้องนี่มึงอ่ะ สองข้างหัวดา
เดี๋ยวเขากล้องก็ไม่ได้เฮีย เอกกูจะไม่อยู่บริษัทตามต่อไปแค่นั้นแหละไม่ต้อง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 สัตว์
อะไรของมัน
ต้องโดนสะกดให้เย็น
คุณทีมครับนะ เอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่คัดคัด
ก็เป็นใจฉันเพียง เหี้ยทีเหี้ยทีมมายืนได้ ทีกูไล่กู ไม่มีใครรักกูหรอมั้งแก๊งเนี่ย
โอ้ยมึงเงียบกว่านี้
ขนาดน้อยใจยังไม่มีที่ให้น้อยใจอ่ะ
สวัสดีนะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราก็มาสัมภาษณ์คนในแบทกาย
กูไม่ใช่คนใหม่นี่
อันดา เอาใหม่เลยต้องหักใหม่เลยเห็นไหมน่ะ แล้วพี่จิมขอใหม่อีกรอบนึง อะไรเนี่ยมากดยาใหม่ สวัสดีนะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กัน ที่บ้านแบทกายนะเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์คนแรกกันเลยสำหรับ เออสเปคแล้วก็ เดี๋ยวจะให้พี่ทิมนะ
ฟังอะไรไม่ได้
แล้วก็บอกสเปคแล้วก็บอก
ไม่เธอก่อน
เงินในบัญชี
ก็ตัวไม่ได้
ของพี่เอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาอย่างอื่น
บอกครับผมบ้านบีจีครับสิบจาน
เอาวันหนึ่งดีกว่า
กุ้งเผาสิบจานไม่ต้องแถมครับ
อันนี้ค้านะคะ
มาหน้า
เออ
พวกนี้ไม่เสียงดัง
สัมภาษณ์อยู่เว้ยเบาๆหน่อย
เธอสอบผมบ้างนะ
อะไรนะครับ
เธอสอบผมบ้างนะ
สามสองแม่งโคตรแรง
ขอลองขับหน่อย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.